I try.
Can try. Yes, care to
I try.
บอกว่ายินดีที่รู้จักช่วยพูดหน่อย
try. He glad to meet you.
Glad to meet you too. ขอบคุณครับ
ดีใจมาก โอ้นานๆเข้ามาครั้งเนี่ยแต่ก่อนไม่ได้เข้ามาวันนี้ <coughs> เลยเมื่อวาน <coughs> เพื่อนมันชวนว่าไปไหว้ศาลหลักเมืองเพิ่งรู้ว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ พอวันนี้
อ๋อ
อยากมาอีกเออเลยมาอีก
ใช่ใช่นี่ก็ตั้งใจมาที่นี่กันเลยค่ะ
อ๋อ
ตั้งใจมาเพราะเขาอยากมาก็เลยตั้งใจมากันเลย
อ๋อ
ปกติก็ไม่
นี่มาจากไหนเนี่ยอ่ะเหยียบ
มาจากเชียงใหม่ค่ะ
มาจากเชียงใหม่ โอ้ยินดีที่ได้รู้จักมาก
ยินดีที่ได้รู้จักและอยาก glad to meet you.
ๆยินดีมากเลย ขอบคุณครับ ครับ วิวงามนะเจอเพื่อนที่แสนอบอุ่น โอ้ยสวยจริงๆคุ้มค่าวันนี้มาคุ้มค่า
เลย
ฮะ
ตะกี้มันขอพอนำใคร ขอให้เจอ คน
เออตะกี้กำลังว่าของเจอคนดีๆมาปุ๊บเลย ไปไปลงไป
อย่าเพิ่งมา เจอคนดีๆนี่ควรนะเนี่ย
อืม อืม
เนี่ยตลอดชีวิต
เออ ฮัลโหล <laughs> สวัสดีครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายสักหน่อยดู <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ ไปอย่างแล้วลุงกระพอนี่อยู่เนี่ย โอ้ งามขนาดนี่ พี่ไปพูดก่อนเลยไปพูดก่อน ไปตามเลนนี่ฮะไปตามหนทางนะฮะ เออน่ะ เออ ให้กับ เออเดินมาเดินมาเดินมา มันต้องหกก็ได้นะเดินแจ๊ะๆ slow slow กัน
สโล
slow slow
ก็จะกัน
บัดจ้าดูไอ้จะสลักก้ายเกินไปเหรอ
แต่ไอ้เจ้าดึงไอ้ดึงก่อนไอ้ชน
คุ้มค่ามากเลยวันนี้
And we go on that way, on the left. I mean on the left and we enter.
ไอ้ อันนี้เขาเรียกว่าวัดเนี่ยไปอ่านพอไปวัดอย่าง
วัดเจดีย์
ไปไหนไปพอด้วยวัดอย่างพอด้วย
วัดเจดีย์
ไปอ่านพอก็ให้ งามเนาะงามมาก
แล้ว ดู
ดูอย่างเรา
สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด